มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ชัดเจนแล้วเปิดโทษ เงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น หากแลกเป็นเงินสดตัดสิทธิ์เข้าร่วมโครงการของรัฐในอนาคต สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ความคืบหน้ากรณีรัฐบาล จะเปิดระบบการลงทะเบียนโครงการ เติม หนึ่งหมื่น บาทผ่านทาง ดิจิตอลวอลเล็ต วันที่ หนึ่ง สิงหาคม ถึง สิบห้า กันยายนนี้ ซึ่งระบบพร้อมรองรับข้อมูลการลงทะเบียนเฉลี่ยวันละ หนึ่ง ล้านคน ผู้ชนะประมูลโครงการ พัฒนาระบบลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการ ดิจิทัลวอลเล็ต นั้น ซึ่งเป็นส่วนต่อขยายบนแอปพลิเคชันทางรัฐ วงเงิน ยี่สิบเจ็ดจุดห้า ล้านบาท มั่นใจว่าบริษัทสามารถพัฒนาระบบรองรับของผู้ลงทะเบียนสูงสุด ห้าสิบ ล้านคน แม้จะมีเวลาทำงานจำกัด ขณะที่นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยคลังระบุว่ารัฐบาลได้พัฒนาระบบชำระเงินกลางรองรับโครงการดังกล่าวแล้ว ซึ่งธนาคารพาณิชย์อยู่ระหว่างการพิจารณาเงื่อนไขการทางเทคนิคประเมินความพร้อม แล้วก็พัฒนาระบบเชื่อมต่อกับระบบชำระเงินของรัฐบาล พร้อมเตือนร้านค้าและก็ประชาชนหากพยายามแลกเป็นเงินสด แทนการใช้เงินในระบบของดิจิทัลจะเป็นการทุจริตแล้วก็ถูกดำเนินคดีทางอาญารวมถึงตัดสิทธิการเข้าร่วมโครงการรัฐในอนาคตด้วย ก่อนหน้านี้พบพฤติกรรมการทุจริตโครงการคนละครึ่ง โดยพบผู้ได้รับสิทธิ์บางส่วนสแกนจ่าย คิว อาร์ Code ร้านค้าในโครงการ เสมือนการจ่ายขายสินค้าตามปกติ แต่ผู้รับสิทธิ์จะขอแลกเป็นเงินสด จากร้านค้าในมูลค่าที่ต่ำกว่า แทนการใช้จ่าย ซึ่งปัจจุบันกระทรวงการคลังอยู่ระหว่างดำเนินคดีและก็เรียกเงินคืน จากประชาชนและก็ร้านค้ากลุ่มนี้มากกว่า สองพัน รายค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ